เห็นคนบ่นเศรษฐกิจไม่ดีเยอะมาก มันทนไม่ไหว แล้วก็เห็นคนหาเงินแบบยากๆเยอะมาก มันทนไม่ไหวต้องมาบอกทุกคนนะครับคุณนะคนที่ฟังผมอยู่นะ อย่าหาเงินแบบยากๆยุคนี้มันยุคออนไลน์อย่าไปตั้งร้านอะไรเหนื่อยๆไม่เอานะครับ จง อย่างยกตัวอย่าง อะไรวะ วันนี้เพิ่งไปซื้อน้ำมะพร้าวมา8ลูก100บาท8ลูก100บาทเขาเอาใส่รถกระบะมาผมชอบเป็นคนชอบกินน้ำมะพร้าวไงเขาใส่รถกระบะแล้วอยู่ข้างหลังแล้วผมก็เลยจอดรถซื้อใช่ไหม8ลูก100บาท ลูกสาวผมเนี่ยมานั่งคิด แล้วฝนตกหนักด้วยนะฝนตกหนักแล้วเขาก็ต้องยกโอ้โห แต่ผมไม่ได้ออกลงจากรถเลย <laughs> เขาก็แบบว่าลำบากเหมือนกันนะแต่ผมซื้อ8ลูกซื้อทั้งหมด16ลูก200บาท ลูกสาวผมคิดโอ้เขาทำทั้งวันนี้ไม่มีทางได้เกินลูกสาวผมคิดเป็นนักธุรกิจเหมือนกันนะคนโต ทำทั้งวันไม่ได้เกินไม่มีทางได้เกิน 3,000 บาท โอ้ my god แต่แปลว่าอะไรคุณอย่าทำอะไรที่มันเหนื่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่เขาตัดราคากันด้วยนะ มันมีโอ้โหตลอดทางมี7ลูก100กับ8ลูก100ตัดราคากันคือไงอ่ะ คุณห้ามไปเล่นเกมนั้นเด็ดขาดนะครับผมสอนทุกลูกศิษย์ทุกคนห้ามไปอยู่ในเกมตัดราคาคุณจะไม่มีทางรุ่งคุณจะไม่มีทางรวยคุณจะรวยยากมาก ไม่ต้องมาเถียงผมในยุคเก่าอาจจะเป็นพวกอะไรอ่ะนายทุนเจ้าสัวอะไรต่างๆเขาเล่นเกมนั้นแต่เกมนั้นมันหมดไปตอนที่อินเทอร์เน็ตมาโอเคป่ะตอนที่อินเทอร์เน็ตมาคนกลางนี่หมดไปเลยเดี๋ยววันนี้จะมีข้อมูลเจ๋งๆอ่ะ4แหล่งรายได้คุณโชคดีมากที่มาฟังวันนี้นะครับ4แหล่งรายได้หาเงินง่ายๆหรือคุณจะหาเงินยากก็โอเคไม่เป็นไร มีช่องอื่นเปิดดูได้นะครับมีช่องไปเปิดทีวีเอาอ่ะจะเจอหลักฐานหาเงินยากเพียบใช่ไหม เขาก็จะบอกเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็จะหาอะไรแล้วผมรู้เลยนะนักข่าวบางคนนี้มันเขียนว่าวิเคราะห์ไม่โอเคเลยอ่ะมันเขียนวิเคราะห์ออกมาแล้วแปลมันทำให้คนรู้สึกว่าไม่เงินหายากไปหมดเลยทุกอย่างคือความขาดหมดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาเองก็ไม่รวยคนเขียนข่าวเองก็ไม่รวยเขาไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะต้องอยู่ใน vibration หรือว่าความรู้สึกว่าเงินมันหาง่ายเข้าใจป่ะแต่สิ่งแรกเลยต้องเปลี่ยนนะคือเปลี่ยนภายในเพราะฉะนั้นข้อศูนย์นะข้อศูนย์ก่อนข้อหนึ่งโอเคป่ะข้อศูนย์คือเปลี่ยนพลังภายในก่อนเปลี่ยนความเชื่อคุณก่อนว่าเงินมันหาง่ายโอเคเปล่าเงินไอ้คำว่าเงินหายากมันต้องไม่อยู่ในสารระบบของคุณคุณไม่ต้องไม่ไปเชื่อคนไม่มันจะฝังหัวคุณมาจากรุ่นคุณแม่คุณพ่อคุณนะที่บอกว่าอะไรนะ เงินกูไม่ได้ปลูกเองอะไรนะกูไม่ได้พิมพ์แบงก์เองได้นะเว้ยอันนี้คำพูดพ่อผมเอง <laughs> ไม่พิมพ์เงินมันต้องแยกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน อะไรทั้งหลายแหละ โอ้แต่คุณพ่อผมยังทึ่งคุณพ่อคุณแม่ผมมาทึ่งมากเลยว่าผมหาเงินอะไรง่ายขนาดนี้แล้วผมก็ไม่ยอมทำแบบเขาด้วยนะคืองานแบบเหนื่อยๆของพ่อผมไม่ทำไม่แตะเลยเขาพยายามจะให้ผมทำหูฉลามไง ก็พยายามตอนพยายามผมทำหูฉลามแบบโกยหูฉลามตอนเด็กๆก็จะพยายามให้คุณนูนนึกภาพนะกระสอบหูฉลามอะเด็กๆอะคุณพ่อคุณแม่ผมก็สร้างตัวจากสิ่งนั้นไม่ใช่หูฉลามแบบที่กินในร้านอาหารนะเว้ยหูฉลามแบบเป็นกระสอบกระสอบใหญ่ๆ มีเป็นหูเป็นกระสอบแล้วมันเค็มๆเหม็นๆแล้ว ก็มีหนอนเต็มไปหมดอะแล้วมีหนอนมีอะไรแล้วก็พวกเราเด็กๆนี่นอนกับหนอนนะเว้ยบ้านผมหนอนเต็มไปหมดเลยกระจั่วเต็มไปหมด คือบ้านเราอยู่กับสินค้าเข้าใจป่ะกับสินค้าก็สินค้าเหม็นๆอะเหม็นเหม็นเหม็นมากเลยอะคือไปโรงเรียนลูกเพื่อนๆผมมันเรียกผมว่าสกังอะตอนเด็กๆเขาเรียกผมว่าสกังว่าเหม็นมึงเหม็นปลาล้อกันใหญ่ แล้วพ่อแม่ผมก็ คิดว่าลูกจะทำหูฉลามด้วย <laughs> ปรากฏว่าผมอยากจะทำงานง่ายๆอยากจะเป็น conductor จริงๆมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ว่ามันง่ายเพราะว่าผมรักมันไงเข้าใจป่ะแต่ว่าผมรักมันก็เลยทำงานเยอะๆก็มันก็ไม่แปลกมันก็แบบเรารักมันเหมือนกับไม่ได้ทำงาน แต่ประเด็นก็คือว่า คุณต้องเปลี่ยนภายในก่อนข้อศูนย์นะครับ เงินมันหาง่ายและอะไรที่ตรงกันข้ามแบบนั้นคุณห้ามเสพ เข้าใจเปล่าอะไรถ้ามีสื่อแบบไหนแม่งพยายามพูดบอกเศรษฐกิจไม่ดีเงินหายากปิดแม่งเลยไม่ดูแล้ว คุณห้ามเสพห้ามเข้าสมองเด็ดขาดห้ามให้มันมาล้างสมองเราหรือคนรอบข้างก็เหมือนกันหรือไม่ถ้าเกิดบางคนเนี่ย เขาอาจจะเป็นแบบว่าคนที่สร้างตัวกว่าจะได้เงินสร้างตัวมา30 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยรุ่นคนประเภทที่ว่า เสื่อผืนหมอนใบแต่ขยัน ก็ทำได้แต่รุ่นนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะรุ่นนี้มันยุคออนไลน์อ่ะ เขาเกิดมาเขายังไม่มียุคออนไลน์แต่ของเรามันมียุคออนไลน์ไงมันเขาเกิดมาไม่มี Facebook เขาก็ต้องไปแบกหามอะไรก่อนเริ่มแรกๆแล้วก็ทำงานหนักขึ้นมาเรื่อยแล้วค่อยๆสบายขึ้นบางคนก็ยังติดการทำงานหนักก็โอเคไม่เป็นไรถ้าเขาอยากจะถ้าเขามี happy อย่างนั้นก็โอเคแต่ผมชอบทำงานอะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็ไม่ต้องทำเยอะเพราะว่าทำเยอะจะเบื่อเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมถ้าผมต้องมานั่งสอนนั่งไลฟ์อย่างนี้ทุกวันผมก็จะเบื่อเหมือนกันแต่พอดีมันทำงานนานทำทีแล้วก็ทำเพื่อความสนุกของตัวเองมันไม่ได้มันเซิร์ฟตัวฉันแล้วก็คนอื่นได้ประโยชน์ด้วย มีหลายคนที่มาบอกว่า มีไม่กี่คนหรอกน้อยแต่ว่ามาบอกว่า ผมมีเงินไม่พอ อะไรดีทำไมอาจารย์ไม่เปิดคอร์สสอนฟรีบ้าง มีก็มีบ้างนะนานๆโผล่มาทีนึงทำไมอาจารย์ไม่เปิดคอร์สสอนฟรีบ้างผมบอก ผมต้องมีไอ้นั่นแล้วว่ะ auto reply แล้วว่ะแบบเนี้ย บอกว่า จริงๆมีคลิปฟรีนะเป็นพันคลิปเลยแค่คุณเรียนฟรีคุณก็เปลี่ยนชีวิตได้แบบคนเมื่อกี้นี้พูดอ่ะเพราะฉะนั้นแค่คุณเรียนฟรีคุณก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้วไม่จำเป็นต้อง
Auto reply เป็นพัน
แต่เข้าคอร์สมันก็จะเร็วกว่าใช่ไหมเพราะผมยิ่งถ้าใครลงคอร์สพันล้านออนไลน์ไปแล้วนะมาบอกเพื่อนหน่อยคอร์สล่าสุดของผมเนี่ยฮอตมากนะครับทุกคนมาบอกเยอะเลยบอกว่าโอ้โหอาจารย์คอร์สนี้มันโคตรคุ้มนี่ episode เท่าไหร่ไปแล้ววะเนี่ย18ไปแล้วนี่ใช่ไหม episode 10มีประมาณ30คลิปได้ ยังไม่ได้ถึงช่วงสำคัญนะช่วงสำคัญช่วงสุดท้าย คือบอกเลย11วิธีหาเงินจากการทำออนไลน์ที่รวยสุดอ่ะพูดง่ายๆที่ง่ายสุดเร็วสุดคุณต้องไปเรียนคอร์สนั้นนะใครยังไม่ไปเรียนคอร์สนั้นจงไปเรียนซะพันล้านออนไลน์ ราคามันขึ้นมาตลอดอ่ะพูดกันตรงๆคุณกิฟต์นี่บอกว่าแค่เรียนฟรีหน้าเพจของอาจารย์ก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้วค่ะ
อืม
จริง
จริงจริง
คือซูมเข้าซูมออกมั่งปีเตอร์จะได้แบบเห็นข้างหลังมั่ง นี่มีใครนี่คุณพิมพัชกาบอกว่าคอร์สพันล้านดีมากแล้วเมื่อวานนี้ก็เคชมก็มาบอกว่าอาจารย์ดูแล้วมันใช่ขณะเคชมมีประสบการณ์ เขามีเป็นธุรกิจพันล้านนะเคชม Beautypreneur สวยมากแล้วก็มีธุรกิจพันล้านเขาบอกเขายังมาดูแล้วยังบอกโอ้โหอาจารย์คอร์สนี้ทำไมมันดีอย่างนี้คุณไปลงเลยนะถ้าคุณอยากปีหน้าคุณอยากสบายโอเคป่ะเพราะมันมีองค์ประกอบ5อันที่คุณต้องมี5อันที่คุณต้องมีถ้าคุณไม่มี5อันนี้ขาดไปอันใดอันหนึ่งมันจะไม่รุ่งอ่ะ แล้วก็หรือบางทีคุณได้ยอดวิวแต่ก็ไม่รวยบางคนคนดูเยอะแต่ก็ไม่รวยมันไม่ได้ผมจะต้องสอนพวกคุณให้รวยเพราะว่าอะไร คุณจะไม่มีทางมีอิทธิพล 100% ในทางดีนะถ้าคุณไม่รวย ข้อนี้ครับผมตกผลึก ข้อนี้ผมตกผลึก ข้อนี้ 0.5 แล้วกันข้อ 0.5
ยังไม่เข้าข้อหนึ่ง
ยังไม่เข้าข้อ1ข้อสำคัญคืออะไรรู้ป่ะ มันคืออะไรข้อนี้ผมตกผลึกตอนที่แม่งผมเป็น conductor เราก็นึกว่า conductor แม่งโอ้โห ส่งอิทธิพลจังเลยแม่งสั่งคนโน้นก็ได้สั่งคนนี้ก็ได้ดังสุดๆนนนี่นนนี่ แต่พอไปเข้าไปถึงเว้ยโอ้มีเจ้านายเว้ยเฮ้ย ไอ้นักหนังสือพิมพ์เดี๋ยวก็เขียนด่าก็ได้ นักวิจารณ์ต่างๆเขียนด่าในหนังสือพิมพ์ก็ได้หรือว่า คนดูก็มีสิทธิ์เขาคนก็จ่ายตังค์ให้เราโอ้ power ไม่ค่อยมีแต่คุณรู้ไหมว่าอยู่ไปนานๆเนี่ยทำให้ผมเข้าใจเลยว่า สิ่งที่ทำให้คุณ มีอิทธิพลได้สมบูรณ์คือคุณมีเงินด้วย คือคุณมี influence มี มีคนเคารพความคิดเห็นของคุณ คุณสามารถโน้มน้าวใจคนได้นั่นคือการมีอิทธิพลใช่ไหมนั่นข้อหนึ่งแต่มันไม่มีทางมีอิทธิพลสมบูรณ์แบบถ้าคุณไม่รวยด้วยเพราะฉะนั้นสองอันนี้มันต้องมีทั้งคู่แล้วผมสอนอย่างนั้นสมบูรณ์แบบในคอร์สพันล้านออนไลน์คุณยังไงก็ต้องถ้าอยากเปลี่ยนโลกผมเชื้อเชิญให้ทุกคนมาลงนะครับ เชื้อเชิญเชื้อเชิญไม่เคยใช้คำนี้ มีแต่ว่าสั่ง
ใช่ บางทีอาจารย์บอกไปลงซะ
<laughs> วันนี้เชื้อเชิญแบบว่าอบอุ่นวันนี้ผู้ชายอบอุ่น <laughs>
เหงื่อแตกเลย
ผู้ชายอบอุ่นวันนี้อุ่นอุ่นไหมวันนี้อุ่น
ร้อนเลย
<laughs> ใส่ผ้าพันคอมาด้วยไงโอเคเข้าข้อหนึ่งแล้วนะครับสรุปข้อ 0.5 เมื่อกี้นี้เก็ตกันหรือเปล่า 0.5 คือ อะไร 0.5 คือคุณไม่มีทางรวยคุณไม่มีทางมีอิทธิพลแบบสมบูรณ์ได้ถ้าคุณไม่รวยด้วย มันถึงคุณต่อยดังแค่ไหนต่อยคุณเป็นดาราดังแค่ไหนถ้าคุณไม่รวยด้วยคุณก็ต้องไปง้อคนมีตังค์เข้าใจเปล่าคุณอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งฉันจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังฉันจะเป็น Instagram อินฟลูเอนเซอร์ มีอะไรอ่ะมีคนติดตามเยอะๆฉันก็สามารถ บอกฐานแฟนฉันได้ซื้อให้ฐานแฟนฉันมาซื้อหนังสือโน่นนี่นี่แต่ว่าถ้าคุณไม่รวยนะมันจะไม่เต็มที่โอเคป่ะพอดีผมมี2อย่างแล้วสิ่งทั้งสองอย่างคือมีอิทธิพลและมีความรวยด้วยแล้วผมใช้ power ของผมในทางที่ดี โอเคป่ะผมใช้ทางเดิม power ของผมแต่ทำยังไงช่วยกันเปลี่ยนประเทศนี้ยกระดับประเทศนี้ช่วยให้ปัญญาสว่างแสงสว่างความรู้กับผู้คน
แหล่งอะไร
และสี่แหล่งรายได้ที่หาเงินง่ายที่สุดอันแรกนี้ไม่แทบจะไม่ต้องพูดกันแล้วแล้วส่วนใหญ่คนจะรู้แล้วแต่ต้องย้ำเตือนไว้ก่อนว่าถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้คุณเตรียมตัว เหนื่อยโอเคนั่นคืออะไร ทำออนไลน์ คุณจะต้องสร้างยังไม่ต้องพูดง่ายๆขายของออนไลน์อะแต่ขายอะไรก่อนหรือก่อนรู้ป่ะ ผมคิดว่าผมอันแรกเลยนะต้องทำก่อนคือพูดง่ายๆคือสร้างแบรนด์ให้ตัวเองอะคุณต้องมีตัวตนแล้ว ไม่มีนี่มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่มีแบรนด์ตัวเองมาตัวเองในหน้าคุณไม่ได้ออกกล้องมันเหมือนคุณนี่แม่งไม่มีบัตรประชาชนอะ
อืม
เข้าใจปะ ค้าขายไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณขายของโดยไม่ต้องเอาตัวออกมา คุณจะไปช้ามากเลย ถ้าคุณอยากจะขายของโดยแอบแอบซ่อนๆไว้ คุณจะต้องไปแข่งเรื่องราคาแล้วคราวนี้ เพราะคุณไม่มีแบรนด์เลย คุณจะต้องไปแข่งเรื่องราคาแล้วคุณจะต้องไปตัดราคาแล้วทางออกของคนตัดราคามีอย่างเดียวนะเจ๊ง ปลายทางของคนแข่งตัดราคามีอย่างเดียวเจ๊ง ข้อนี้ไม่ใช่นายบัณฑิตพูดนะผมศึกษาเรื่องการตลาดมาเยอะมากผมคุยผมไปเช่าสัมมนาฝรั่งอะไรเงี้ยเอาที่เจ๋งๆนะสัมมนาออนไลน์นะของฝรั่งที่เจ๋งๆช่วง 7-8 ปีผมก็ชอบ 7-8 ปีก่อนผมก็ชอบศึกษาหาความรู้อะตอนนั้นก็ทำธุรกิจไม่ค่อยเป็นศึกษาความรู้เกี่ยวกับการตลาดของฝรั่ง แล้วจุดจบจุดสุดท้ายของคนตัดราคาแข่งกันมีอันเดียว เจ๊ง ไม่มีธุรกิจไหนอยู่รอดคุณดูธุรกิจการบินนี่ ธุรกิจอุตสาหกรรมการบินเช่น อะไรอะ พวกอะไรอะ สายการบินต่างๆสายการบินต่างๆไม่ว่า low cost หรือไม่ low อะ แม่งแข่งกันเรื่องเดียวอะเรื่องราคาเรื่องเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันแข่งกันเจ๊งอะคุณไปดูยอดแต่ละบริษัทเดี๋ยวลงตลอดทุกที่ลงตลอดเพราะฉะนั้นแข่งเรื่องราคาไม่ work ไม่แล้วถ้าคุณไม่แข่งเรื่องราคามีอันเดียวที่คุณต้องทำก็คือ ขายแบรนด์สร้างแบรนด์ให้ตัวเองสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่จะมาเลยคือคุณจะต้องสร้างตัวออนไลน์ขายตัวเองออนไลน์แล้วถึงตามมาด้วยขายของออนไลน์ นะครับนั่นคือโจทย์ ถ้าใครไม่ทำแล้วคุณเหนื่อยแน่เลย แล้วก็ในคอร์สพันล้านออนไลน์เนี่ยผมจะสอนวิธีการที่ทำยังไงที่สร้างแบรนด์ตัวคุณก่อนคือคนชอบถามว่าจะขายของอะไรดีจะขายของอะไรดีจะขายของอะไรดี มันมักง่ายอะเข้าใจป่ะพูดง่ายคือเวลาคุณบอกว่าขายของอะไรดีเนี่ย คุณกำลังบอกว่า คุณ จะมองข้ามสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือตกลงตัวคุณน่ะ มันคือใคร ตัวคุณชอบอะไรคนเชื่ออะไรเกี่ยวกับคุณ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้รวยเร็วกูขายบ้าง อะไรนี่รวยเร็วกูขายบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมสอนในคอร์ส Me Too คอร์สพันล้านออนไลน์ก็คือว่าคุณต้องหลีกเลี่ยงประเภทสินค้าประเภท Me Too กูเอาด้วย get ป่ะสินค้าประเภท Me Too กูเอาด้วย Me Too คือเฮ้ยกูเอาด้วยกูเอาด้วย แปลว่าคืออะไรแม่งรวยกูเอาด้วยกูเอาด้วยกูเอาด้วยคือแล้วแม่งไม่หาตัวตนเลยว่าตกลงฉันชอบอะไรตกลงคนเชื่อเครดิตของฉันในแง่ไหนฉันมันไม่ได้มีการปูพื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยคือข้อหนึ่งเนี่ยมันคือการขายตัวเองออนไลน์มันคือการ สร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับทั้งชีวิตของคุณ เวลาคุณสร้างตัวตนเนี่ยมันไม่เสียหายเลยหรอกเวลาคุณทำคอนเทนต์อ่ะสรุปยังไงคุณก็ต้องทำคอนเทนต์โอเคป่ะข้อ 1.1 อ่ะยังไงเดี๋ยวให้ข้อ 1.1 ป่ะยังไงก็ต้องทำคอนเทนต์กดจด จบเลยไม่ต้องเถียงถ้าคุณไม่ได้ทำคอนเทนต์ออกมาในอินเทอร์เน็ตแล้วนะผมขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าคุณไม่ทำคอนเทนต์ออกมาในอินเทอร์เน็ตไม่ทำเนื้อหาออกมาในอินเทอร์เน็ตแบบดีๆนะอย่าไปคิดว่าเนื้อหาอะไรก็ได้เนื้อหาฉัน ไปแกล้งคนแล้วได้ยอดวิวเยอะมีไปแกล้งคนเยอะแต่มันจะไม่มีคุณค่าในระยะยาวคนจะจำภาพคุณเป็นแบบนั้น โอเค เพราะฉะนั้น ไปสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าให้กับผู้คน นั่นคือข้อ 1.1 คุณแล้วเท่าไหร่ก็ไม่พอนะผมบอกได้เลยนะคุณไม่เริ่มวันนี้คุณจะเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยวันหนึ่งลง20 ครั้งอะทุกช่องทางอะ ทีมงานผม พนักงานผมช่วยกันลงในทุกช่องทางวางแผนผมของผมวางแผน อย่างเป็นระบบนะก็คือ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ Facebook Page นะ2ช่องทางแล้ว IG YouTube แล้วก็มีอะไร วะ Line at
Instagram
Instagram แล้วก็แต่ละอันก็มี หลายครั้งต่อวัน ผมบอกได้เลยยังไม่พอเลย จะแกรี่วีอ่ะแกรี่วีที่เป็นเจ้าพ่อสื่อโซเชียลในเมืองนอกนะที่แบบสอนเรื่องแบบนี้เรื่องสื่อโซเชียลดีมากเลยนะเขาบอกว่า บริษัทต่อไปนี้บริษัทต่างๆมันต้องผลิตคอนเทนต์นะ ไม่ใช่100คอนเทนต์ต่อวัน 1,000 คอนเทนต์ต่อวัน 1,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วคุณนะอย่างน้อยคุณต้องเริ่มผลิตคอนเทนต์ผมสอนลูกศิษย์ทุกคนน่ะผลิตคอนเทนต์ผลิตไปเถอะเดี๋ยวก็เก่งเองแต่ว่าผมให้ guideline ให้สูตรในพันล้านออนไลน์ผมให้สูตรไปเลยทำแบบนี้นะอย่าออกนอกสูตรขนาดไม่แกรี่วีจริงๆมันพูดตรงๆเลยนะไอ้แกรี่วีนี่แม่งแบบว่าการศึกษาระบบการศึกษาสมัยนี้แม่งคือของหลอกลวงทั้งเพ เพราะมึงจำเป็นต้องไปเรียนที่ไหนมึงจำเป็นที่เรียนเมื่อไหร่ อยากจะรู้อะไรมึงก็เปิด Google เอาก็จบแล้ว
ใช่
แต่หนังสือแต่การศึกษาส่วนใหญ่มันเน้นเรื่องการจำข้อมูลนะ ซึ่งมึงจะจำไปทำไมมึงก็เปิด Google ก็พอแล้ว แล้วก็เน้นเรื่องการเทสเรื่องการสอบมึงบ้าสอบอะไรกันนักกันหนา เข้าใจป่ะการสอบก็คือก็ต้องจำข้อมูลไปสอบอยู่ดีอะ ใช่ไหมเปิด Google ก็พอแล้วใช้เครื่องคิดเลขก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังช่วยคุณกำลังเนี่ย เวลาคุณมาทำออนไลน์คุณกำลังเป็นคนแรกๆของโลกนะพวกยุโรปยังไม่เข้าใจเลยนะเรื่องการสร้างแบรนด์ออนไลน์เขายังต่อต้านการออกกล้องอยู่เลยแม่งบ้ามากเลยคือแบบไร้สาระมากๆเลยโอเคป่ะคุณกำลัง แล้วข้อ2ที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้เปล่าหลังจากคุณทำออนไลน์หลังจากคุณเข้ามา ใน present ตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณจะขายอะไรไม่ได้เลยนะ คุณทำอย่างนั้นสักเดือนหนึ่งนะคุณเข้ามาเรียนไอคอร์สพันล้านออนไลน์ของผมนะ แล้วผมจะมีการบ้านให้ทุกคนทำ ก็คือไปทำ30 คลิป ถึงแม้ว่าคุณเนี่ย30 วันคุณทำ ไปแบบโง่ๆใช้คำนี้ดีกว่าทำแบบโง่ๆไปเรื่อยๆแต่โง่แบบพัฒนาทุกครั้งเข้าใจป่ะทำแบบไม่แคร์มากกูทำแบบนั้นทำเพื่อความสนุกของตัวกูเองทำไปทุกวัน30 วัน แล้วคุณพัฒนาทุกวันนะ คุณรู้ไหมว่า รายได้อันที่สองอันอะไรได้ที่คุณจะได้ที่แม่งเป็นกระแส ซึ่งมันคือข้อ2ของผมละก็คืออะไรรู้ป่ะ รับทำสื่อโซเชียล
ใช่แล้ว
รับทำสื่อโซเชียลสอนทำสื่อโซเชียล แม่งโคตร work ทุกคนต้องทำหมด
ใช่
คุณยังมีฐานลูกค้าอีกมหาศาล คุณจะถึงคุณออกมาทำคอนเทนต์ใช่ไหมอย่างที่ผมสอนทำคอนเทนต์เอาหน้ากล้อง ทำโน่นนี่แต่ อะไรอะทำอย่างปีเตอร์ก็จะสอนในคลาสว่าทำไซส์วิดีโอยังไงทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ภายใน 30 วันคุณสอนต่อได้เลย
อืม
ถึงแม้คุณยังขายของอะไรไม่ได้ ไม่รู้จะขายของอะไร
ใช่
คุณสอนต่อนั้นได้ก็เป็นรายได้เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องไปเรียน 4 ปีที่ไหนอ่ะ
ใช่
โอเค ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือคอร์สของผมเนี่ย มันเหมือนกับเอานิเทศ 2000เอานิเทศอะไร
<laughs>
เหมือนคุณมาเรียนคอร์สนี้นะพันล้านออนไลน์นะ เหมือนคุณมาเรียน
นิเทศศาสตร์
ปริญญานิเทศศาสตร์ปริญญาเอก
ใช่ค่ะด็อกเตอร์
2020
ใช่
ปี 2020 นี่นะ
Comm Art 2020
ใช่ commercial
นิเทศมันคือ Communication Art 2020
แล้วก็ MBA ด้วย
ว้าว
MBA 2020 สองอันในคอร์สเดียวกันน่ะ
ว้าว
ภายในเวลา 30 คลิปอะโอเคป่ะภายใน
ยอด
30 คลิปจบไม่ต้องไปนั่งเรียน 4 ปี 4 ปี 2 2ปริญญา 3 ปริญญามันเสียเวลา คุณอย่าไปคิดแบบนั้นแล้วนะ ผมบอกกันตรงๆนะว่าอย่าไปคิดเรียนปริญญาอีกแล้วนะ
อืม
โอเคมันแล้วไอ้สิ่งที่เราทำกันเนี่ยโอเค เวลาผมสอน เวลาคุณไปทำอ่ะข้อ 2 ที่จะต้องที่เมื่อกี้รายได้ที่จะมาก็คือสอนทำสื่อโซเชียลใช่ไหมล่ะ หรือรับทำสื่อโซเชียลแม่งมีมาตลอด ลูกศิษย์ของผมใครใครนะอ๋อบีบี
ใช่ค่ะ
บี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 เมื่อกี้นี่ก็
เขาก็รับทำแล้วตอนนี้เป็นคนที่
ใช่เขาทำสวย
ใช่
พอเขาทำสวยปุ๊บก็คนก็ถามว่ารับทำไหม
อ่า
เข้าใจไหมบีบีเขาก็ใช้มาเรียน premium program กับผมตอนแรกมีสินค้าแป๊กอยู่
ค่ะ
ตอนเขาเอามาไป coaching ก่อนไป coaching เขาก็สินค้าแป๊กอยู่ ก็เลยผมก็โค้ชเข้าไปให้ทำคอนเทนต์แบบนี้นะ ปรากฏว่า โอ้โห คราวนี้เงินเข้าเพียบเลยเขาบอกเขาทำได้กี่ล้านแล้ว เป็น10 ล้านแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเอามาที่อาจารย์อ่ะเป้าเขาแค่แบบยังไม่ถึง100 ล้านด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เป้าเขาพันล้านละ
พันล้านละโอ้ว้าว
ใช่ค่ะเป้าหมายเขา
เอาเป้าหมายพันล้าน
ใช่
โอเค แต่ก็เลยเกิน100 ล้านไปละ
เกินไปแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้อื่นงอกขึ้นมาอีก
ใช่
นะนอกจากคนก็ติดต่อเข้ามาจากพม่าเขมรอะไรเต็มไปหมดเลย
กัมพูชาอะไรเงี้ยเยอะเลยค่ะลาว
กัมพูชาลาว แล้วก็นางก็เที่ยวตลอดเดี๋ยวนี้
เที่ยวแล้วเงินเข้า
สบาย <laughs> แล้วก็แถมยังมีคนถามว่ารับทำสื่อโซเชียลไหม
ค่ะ
เพราะเห็นคลิปเขาสวยนี่คุณก็ทำได้ แค่คุณอัดเข้ามาคอร์สนี้ เรียนขี้หมูขี้หมา ยังไม่ทำไม่จบ ยังไม่ perfect ไม่เป็นไร 30 วันคุณทำตามที่ผมสอน เดี๋ยวก็คุณก็คนก็มาจ้างคุณคุณก็ไปสอนต่อได้เหมือนพี่สอนน้องอ่ะ
อยากจะบอกว่าคอร์สนี้มันเป็นคอร์สที่ มันเป็นทางลัดจริงๆอะ
อืม
ถ้าวันนี้คุณ คอร์สของอาจารย์เยอะใช่ไหม
อืม
แล้วคุณอยากจะเริ่มต้นสักคอร์สหนึ่งอยากจะรู้ว่าอะไรอ่ะอยากเริ่มต้นวันนี้อยากลงมือทำอยากเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบลูกศิษย์อาจารย์หลายๆคนที่อาจารย์สร้างขึ้นมานะคะ คุณไปเรียนคอร์สพันล้านออนไลน์
อืม
มัน คือนั่งคุยกันแบบว่านี่อาจารย์กลั่นมาให้แบบ
อืม
โอ้โห คือบอกถึงกระทั่งว่า step 1 2 3 4 5 6คุณต้องพูดแบบนี้คุณต้องมีคำนี้คุณต้องใช้แบบนี้
ใช่ อ่าใช่
คือมัน สรุปสูตรสำเร็จมาให้แล้วอ่ะมันไม่มีทางไปหาได้ที่ไหน
คือพูดง่ายๆผม ทำคลิป เป็นพันคลิปแล้วอะ แล้วก็มีลองผิดลองถูกอะไรไปจนบอกว่าโอเคเขียนมาเลยดีกว่าว่าอะไรที่ไม่ใช่หมดเลยตั้งแต่ step 1 ถึง 6คุณทำตามนั้นเลยอย่าเอาออกนอกสูตรเด็ดขาดแม่งไม่มีใครโยนสูตรอะไรแบบนี้ให้นะเหมือนแค่แบบว่า อะไรอะแมคโดนัลล์หรือโค้กอะไรเงี้ยโยนสูตรให้คุณเลยว่าไปทำตามแบบเขาเลยอะไรแบบเนี้ยปกติเขาสูตรแบบนั้นเขาปกปิดกันเป็นความลับ
ใช
ผ่มเอาของที่ผมไปลองผิดลองถูกทดลองอะไรมาเอามาให้พวกคุณหมดเลยนี่คือไม่หวังรวยคนเดียวนะเนี่ย
<laughs>
การแจกจ่ายความรวยนะครับ
อาจารย์กะหวังรวยทั้งทีม
ใช่
เออ
มาเพื่อเปลี่ยนประเทศเว้ยไม่ได้มารวยพออยู่แล้ว
อือหือแล้วก็แต่ละคนนะคะที่ลงเรียนไปอ่ะเนี่ยก็พิมพ์กันมาเยอะแยะเลยบอกว่าคือเรียนแล้วดีจริงๆหลายคนเปลี่ยนชีวิตแล้วตั้งแต่คอร์สยังไม่จบเลยนะและก็ยังคงถ่ายไม่จบนะคะคอร์สออนไลน์ยังคงมีเพิ่มเรื่อยๆนะวันที่
อืม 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 ใช่
24 เนี่ยก็จะมีเข้ามาเป็นรอบสดมาอัดคอร์สออนไลน์เพิ่มเติมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นราคาเต็ม
อืม
59,000 เนี่ยมันถึงแน่ๆมันถึง
อืม
ได้
แน่ๆคือ บอกเลยว่าคอร์สนี้ไม่ว่าคุณลงที่เท่าไหร่คุณก็จะได้ฟรีบวกกำไรถ้าคุณเอาไปทำตามและอาจารย์บอกด้วยว่า1ปีถ้าคุณเอาไปทำนะเอาไปทำทุกแบบตามที่อาจารย์บอกแล้วไม่ได้เงินคืนนะ
อืม
มาเอาเงินคืนไป
ใช่
คือมั่นใจขนาดนี้การันตีขนาดนี้นะคะอยากให้ทุกคนแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคอร์สนี้จริงๆมันดีมากไม่รู้จะบอกคำไหน เนาะแล้วก็มันจะเป็น อาชีพที่คุณสามารถใช้เป็นอาชีพหลักต่อไปในอนาคตได้อีกยาวนาน
ใช่แล้ว
คุณสามารถยืนระยะได้จากการทำสิ่งที่อาจารย์บอกสิ่งนี้อย่างน้อยๆ5ปี10ปีได้แน่นอน
อืม
เออเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันใหม่จำได้ไหมที่ว่าเดี๋ยวไปเที่ยวเนี่ยเราก็ใหม่ก็มีเงินเข้าแล้วใหม่บอกว่าขอบคุณอาชีพนี้จริงๆจำได้ไหมที่บอก
จำได
อืม
กับครู้เล่าเลยอันนี้ดีมากเลย
บอกอาจารย์แล้วเหมือนกันค่ะคือ จะไปเที่ยวยุโรป
อืม
แล้วก็พอดีว่ามันมีอุบัติเหตุทางวีซ่านิดหน่อย
อืม
ก็เลยตัดสินใจแค่แบบเสี้ยวนาทีไปเที่ยวสิงคโปร์แทน
อืม
ความรู้สึกนี้นะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากว่าวันนี้ไม่ได้ทำตามสิ่งที่อาจารย์บอกไม่ได้รับอาชีพนี้อ่ะมาจากอาจารย์เหมือนอาจารย์เป็นคนมาเผยแพร่
อืม
อาชีพนี้ในประเทศไทยอ่ะและเราทำตามทุกเม็ด
อืม
มันทำให้ทุกวันนี้อ่ะ
อืม
ชีวิตมันไร้ความกังวล มันมีความสุข
ใช่
ใช่
มันดีมากจริงๆ จนมันอยากจะส่งต่อให้คนอีกเยอะๆอ่ะได้มารู้ว่าไม่ว่าวันนี้คุณเป็นยังไง
อืม
คุณมีชีวิตแบบไหน คุณสามารถมีชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วก็ครบทั้งทุกด้านของชีวิต
ใช่
อืม
มีความสุขในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ใช่แค่เงิน บอกเลยว่าถ้าคุณดูไลฟ์นี้อยู่ คุณเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในคอร์สพันล้านออนไลน์นะ มันจะเป็นก้าวแรก ที่จะเป็นก้าวที่ เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
ใช่สุดยอด
นะคะ มาเรียนกันพันล้านออนไลน์ การันตี confirm บอกเลยนะว่าสไลด์ 300 สไลด์ โค
<laughs>
ตรเยอะ โคตรเยอะ